สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัว ของน้องๆนักเรียนและคุณครูที่เสียชีวิต และบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถโดยสารทัศนศึกษา เมื่อวานนี้นะครับ เรื่องนี้ เราปล่อย ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปไม่ได้แล้วครับ จะต้องหาทางแก้ไข และป้องกันอย่างเป็นระบบ ผมจะเสนอรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะล้อมคอกก็ต้องล้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรการจำกัดความเร็ว รถยนต์โดยสารขนาดใหญ่หรือรถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้มงวดในการตรวจสภาพ ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งโครงสร้างรถ และโดยเฉพาะ ยางรถยนต์นั้น ถ้าเป็นยางรถยนต์โดยสารเนี่ยไม่ควรให้วิ่งเกิน 50,000 กิโลเมตร หรือเกิน 2 ปีก็คงจะต้องเปลี่ยน นะครับ เพราะว่าเวลา ยางแตกจะนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเข้มงวด เรื่องของการให้มีประกันภัยชั้นหนึ่ง เข้มงวดคุณสมบัติของคนขับ และ จะต้องพิจารณาเพิ่มโทษ ผู้ขับขี่ที่ ประมาทเลินเล่อทำให้คนตายครับ เพราะว่าถ้าคุณมีหน้าที่ในการดูแลบุคคลอื่น เช่นขับรถโดยสารสาธารณะ หรือรถทัวร์คุณต้องมีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งเรื่องนี้ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานประมาทเลินเล่อทำให้คนตายเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับเพิ่ม ในกรณีที่เป็นคนขับขี่รถสาธารณะและประมาทเลินเล่อทำให้คนตายหรือไม่ ซึ่งเป็นประเด็นจะต้องถกกันต่อไป แต่ยังไงก็ตามก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกคนครับ